ทุกท่านครับตาทนคนบ้านนอกครับ เช้าวันนี้วันที่เจ็ดมกราคมหกเก้า เช้าวันนี้ก็จะ มาทำแปลงนะครับ เพื่อจะเอาเบี้ยผักกวางตุ้ง กวางตุ้งดอก กวางตุ้งฮ่องเต้มาลงไว้นะครับ โดยผมจะทำแปลงผัก เป็นแนวขวางไปทางไร่อ้อยของคนข้างเคียงนะครับ ต้นฝรั่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็ พันธุ์เฟินหงมี่นะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงก็ตามกระแสเขานิดหนึ่งปลูกไม่เยอะครับ แค่แปดต้น เอาไว้พอกินนะครับ ส่วนต้นใหญ่ๆนี่ก็จะต้นโตนี่ก็เป็น ฝรั่งกิมจูนะครับ ก็จะปลูกผักไว้ที่ปลูกไว้ก็ถือว่าได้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 ผลนะครับ คือว่าเราไม่ต้องไปซื้อผัก ก็ปลูกเป็นแบบปลอดสารนะครับ ได้ทำกับข้าวทุกมื้อ โน่นก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ออกลูกแล้วสามสี่เครือนะครับ แต่ว่าตัดไปกินแล้วก็หลายลูกเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกล้วยหอมนะครับ ก็ที่จะแทงหน่อขึ้นมาก็มีนะครับ เนื่องจากว่า ปลูกกระพันไว้ก่อนนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> ปัจจัยไร้ทรัพย์นะครับ ไม่มีปัจจัยไร้ทรัพย์ที่จะไปซื้อพันธุ์ซื้ออะไรมันสวยๆเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ